ย่า
เออนี่ไปกรุงเทพแล้วย่าห่อข้าวให้อะ
อืมห่อข้าวกับ อะไรนะกับทอดหัวปี
เออ
ชอบกินทอดหัวปี
เอาไหมย่าห่อให้
เอา
ฮะ นี่ <laughs> ห่อข้าวไปกรุงเทพจะด้วยสาวน้อยเหี่ยวตอนไหนกินตอนนั้นเพราะมันมีไฟแดงทางด่วนเยอะลูกก็ต้องห่อไปรู้เปล่าเออ
ห่อข้าวให้หลาน กลัวไปกรุงเทพกลัวหลานอดข้าว หลานก็ชอบไปด้วย หัวปีอ่ะ ชอบไปด้วยย่าทำ
เออ
อร่อยอร่อย
ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา
โหเขาเยอะขนาดนั้นคุณนาย
เอาก็กินสองคนสิให้พี่มินกินด้วย
เออ
พี่จีน
เออพี่กิน
ห่อไหมเนี่ยตกลง
อ๋ออ๋อแล้วต้องเอาไปกินด้วย
นี่ห่อข้าวไปที่กรุงเทพมหานครกันเฮา
เออฮะรักหลานมาก
โอ้
อายอะไรล่ะเนี่ยห่อไปกินเนี่ย
เออ ของแซ่บ
เออเอาอันนี้ออก เดี๋ยวเอามือหยิบดีกว่านะง่ายอ้าวประจำครบประจำสากแล้วเจนเลยดูมือ
เร็วๆเดี๋ยวหกแตก
โอเค
นี่พอไหมลูกพอไหมพอเนาะ
นี่ห่อข้าวไปกินกรุงเทพเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าเนี่ย
เออ
ขาวอร่อยอร่อย
เอ่อยะไอเทศ.